สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอุปกรณ์ ไว้เช็ค พัดลมหรือสายไฟต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์ เราก็หาถ่านไฟฉาย ก่อนอื่นเราต้องมาขูด ให้เป็นรอยตรงหัวนะครับจะถึงจะได้ไปจีติดนะครับ ขูดให้เป็นรอยนะครับ พอตะกั่วติดแล้วก็เอาสายไฟมาครับ แบตเตอรี่ ไว้ต่อไว้ เช็คหลอดไฟหรือบาลาด อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์ ต่อสองข้างนะครับ เอาไว้วัดสายไฟหรือเช็คพัดลม ก็ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเอาไปใช้งานใช้แบบไหนนะครับ
ตัวเข้ากันเลยนะ
ก็ต่อถ่านไฟฉายไว้ก่อนนะครับ
น้ำสั่งเจ้าที่
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป
ยายเจมนขาย108เหรอเจมนขายร้อย
ถ้าเราไม่มีมิเตอร์ครับ เราใช้งี้เช็ค
แล้วสั่งซื้อร้านที่หนูซื้อหน่อไม้
พัดลมก็ได้ครับ เช็คหลอดไฟ เช็คบัลลาด เช็คสตาร์เตอร์อย่างนี้ก็ได้
แล้วสั่งเขาจะเดินเข้าซอยกลางกับหนูใช่ป่ะเนี่ยทะลุตรงปอกขายขนมจีนอ่ะร้านนี้ปลาจะถูกขนาดปลากดน้าลุนขาย120ตัวเท่ากันนะเขาขาย90 บาท
ต่ออย่างนี้ครับ ต่อด้านบวกด้านลบเนี่ยครับ
ก็เลยไปดูร้านที่
และจะนำไปเช็ค พัดลม
เอาน้ำยานางไหม
หรือสตาร์เตอร์หรือหลอดไฟว่าเช็คยังไง ผมจะแนะนำวิธีเช็คต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป จากนั้นเราก็หาลำโพง วิทยุ ที่ไม่เสียนะครับ ที่ไม่เสียนะครับ หาลำโพง ที่ลำโพงดีตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ครับ
หนูก็จะได้ซื้อ
เราก็มาผูก
หนูก็จะได้ซื้ออีกถัง
สายไหนก็ได้เข้าด้านไหนก็ได้ครับ
ตั้งไว้ฝั่งนี้เก็บรวมๆนะไม่ต้องเท
เราก็มาเขี่ยลองดูว่าลำโพงขาดไหม
แล้วเราก็ไปแช่
ถ้าเสียงดังแกกแกกแกกนี้แสดงว่าลำโพงไม่ขาดครับลำโพงดีนะครับ เราต้องเขี่ยดูลำโพงก่อนนะครับ มีเสียง ดังแกกแกกแกก แสดงว่าลำโพง ไม่ขาดลำโพงดีนะครับ เรานำ อุปกรณ์อย่างนี้มาเช็คดูหลอดไฟก็ได้ครับว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับหลอดไฟบ้านนะครับผูก นี่ครับ ถ้ามีเสียงดังแกกแกกแสดงว่าหลอดไฟไม่ขาดนะครับ จับ สายหนึ่งจับด้านนี้ ดูสายลำโพงที่เราต่อจากถ่านไฟฉายมานะครับ ก็มาเขี่ย มีเสียงดังแกกแกกหลอดไฟ ด้านนี้ไม่ขาดครับ เราก็มาเช็คด้านนี้นะครับ เอาสายลำโพงมาจับตรงนี้นะครับ จับขาด้านนี้ หลอดไฟไม่ขาดครับใช้ได้ครับ ถ้าไม่มีเสียงดังแกกแกกอย่างนี้ แสดงว่าหลอดไฟตัวนั้นเสีย ขาดในนะครับถ้าหลอดไฟดีจะเสียงจะดังนะครับ ครับ หลอดไฟดีนะครับไม่เสียนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ